กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าค่ะก็ได้จัดแข่งขันฟุตบอลสานใจสานสัมพันธ์สื่อต้านภัยยาเสพติดสร้างความรักความสามัคคีชายแดนใต้ค่ะ ที่สนามฟุตซอลนาควานิชค่ะค่ายสิรินธรตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีพลโทสันติสกุลตานาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เป็นประธานเปิดกิจกรรมฟุตบอลสานใจสานสัมพันธ์สื่อมวลชนต้านภัยยาเสพติดซึ่งศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าจัดขึ้นเพื่อสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างภาครัฐและสื่อมวลชนที่มีการประสานการทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนในพื้นที่โดยคณะผู้บังคับบัญชาจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าสื่อมวลชนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาเข้าร่วมกิจกรรมค่ะนอกจากนี้นะคะแม่ทัพภาคที่ 4 ก็ยังได้ร่วมแข่งขันฟุตบอลร่วมกับสื่อในพื้นที่พร้อมจัดอาหารเลี้ยงผู้เข้าร่วมกิจกรรมจากการสนับสนุนโดยหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่รวมทั้งมอบของขวัญเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้สื่อในพื้นที่เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่อีกด้วยค่ะ